ก็สวัสดีครับพี่น้องนี่ก็มาพบพ้อกับช่องบ่าวจิ๋วบ้านนาเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ก็ฤดูกาลอัดฟางก็หมดแล้วเนาะพี่น้อง มันเป็นงานเก็บเล็กๆน้อยๆก็ ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะคันแม่นมันเดินทางไกลก็บ่ได้บ่ได้ไปอัดให้เนาะ ช่วงนี้ก็คือว่าเก็บเครื่องแล้วพี่น้อง อาจจะหาพื้นที่รองเครื่องที่ว่าผมเฮ็ดชุดคราดใหม่เนาะจากที่ว่าใส่แผ่นเดียวเนาะพี่น้องเนาะ เป็นใส่สองแผ่นเนาะ สำหรับเครื่อง เค เอ็ม ที เนาะพี่น้องเนาะมันมันเป็นเป็นปัญหาบ่อยอ่ะพี่น้องก็เลยต้องต้องโม่ต้อง เนาะต้องโม่ต้องแก้ไขเลยพี่น้องเพื่อให้มันจบๆไปเนาะมันจะได้เห็นงานคล่องโตเนาะ นี่ก็อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าเลยพี่น้องถึงบ่ได้อัดฟางก็อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าเนาะเพราะช่วงนี้บ่บ่ได้แล่นตลาดวัวควายเนาะพี่น้อง ก็ก็ซบเซาอยู่ครับถือว่าซบเซาอยู่ ก็มันบวกกับช่วงเทศกาลเนาะเข้าเทศกาลปีใหม่เนาะพี่น้องมันก็ สังสรรค์อยู่บ้าน เนาะประมาณนี้แหละพี่น้องแต่ผมก็ อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าแล้วพี่น้องนี่ก็ ก็สิมาควายเขาเขาร่มพี่น้อง เพราะว่า ผมก็เลี้ยงทั้งวัวทั้งควายเนาะอันนี้ก็อยู่ทงไฮ่ทงนาก็จำนวนหนึ่งเนาะ เอาออกมาจากจากคอกเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ออกมาจากคอก จำนวนหนึ่งก็เอาอยู่นี่แล้วก็จะได้ กลับบ้านพี่น้อง <laughs> เอาควายเขาร่มแล้วแล้วก็จะกลับบ้านเนาะควายมีแค่สามตัวเนาะ หน้าตัวหนึ่งน่าจะบ่ฮอดร่ม มีอยู่สามตัว <coughs> มันก็จะมีแต่วัวเนาะ แล้วจากนี้ก็จะได้ แป้วงัวอยู่บ้านพี่น้องก็จะได้ให้หัวอาหารงัวชุดที่ว่าอยู่บ้านเนาะก็มีอีกชุดหนึ่งเนาะพี่น้อง เป็นเป็น เป็นใส่หน่อยลงมาอีกพี่น้อง ใส่หน่อยแล้วก็ใส่พวกแม่พันธุ์เนาะแล้วก็ตัวผู้เนาะ ก็ หลายตัวอยู่ดอกพี่น้อง อ๋อ เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่น้องเด้อเขาเขามีโฮมอยู่ เขาเขาถึงโฮมอยู่เขาเขาของซื้อพี่น้อง ก็เอาออกมาไว้อยู่ทงหน้าก็จะ กับปล่อยเลยพี่น้องกับผูกแต่พวกจ่าฝูงก็เนาะ ผูกไว้โตสองโตสี่เขาก็อยู่เบิดนะพี่น้อง ย่างกินกับปล่อยเขาได้ย่างเล่นย่างกินเนาะ ก็ชีวิต วิถีชีวิต ชาวบ้านก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาช่วงนี้ก็ปลูกมันนาเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิอยู่ประมาณนี้แหละ อ่ะพี่น้องเดี๋ยวให้ชมชมชมวัวเนาะชมวัวชมควายเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็ ฝากฝากคุณก็จะเป็นเป็นหมองกินน้ำเขาเนาะเขาก็จะหูเนาะพี่น้องอีกฝั่งหนึ่งของสวนยางเนาะเป็นสวนยางกับสวนยางเจ้าของเลยพี่น้อง กินกินแล้วก็นอนแหละพี่น้องเพราะว่าก็บ่ได้ผูกเนาะผูกแค่บางตัวเนาะพี่น้องเนาะตัวที่ว่ามันมันชอบผ้าผ้าหมูยางเนาะพี่น้องก็สิผูกไว้ ก็สิผูกแต่พวกแม่ใหญ่ๆเลยพี่น้องประมาณสามตัว แล้วก็ตัวผู้จ่าฝูง สองตัวเนาะกะสั่นบ่ได้ผ้ายางไปทั่วเลยพี่น้องเพราะว่า เขาปลูกมันพี่น้องช่วงนี้เขาปลูกมันหน้าเนาะ รายได้ดีพี่น้องราคามันถือว่าดีมากเลยมันกันนา มันนาเนี่ยในรอบ หกเจ็ดเดือนพี่น้องถอน ไปพื้นที่ได้หลายก็ได้เงินหมื่นเงินแสนนอนเด้อพี่น้องเนาะแต่ก็คือเก่าเลยพี่น้องเอ้ยค่าปุ๋ย ค่าปุ๋ยก็ขึ้นแห้งโพด ประมาณนี้แหละพี่น้อง อยู่บ้านเนาะ ไอ้เจ้าตัวนี้เขาล่มก่อนพี่น้อง แดดก็แห้งๆ พึ่งแดด ทั้งแดดทั้งลมพี่น้องบางคืนนี่โอ้ลมคักขนาดเลย ก็คลิปนี้ก็สำเนียงเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะได้ไปเอาวัวอยู่บ้านนี่พี่น้อง ก็ ใส่หัวอาหารเขาละพี่น้องหัวอาหารแล้วก็เอาฟางเนาะย่ายให้เขากินเนาะ ชุดนั้นเขาก็ ที่อยู่ในคอกเขาก็จะบ่ได้กินหญ้าสดแบบจังเสียพี่น้องแต่แต่ก็บ่บ่หลายซ้ำอยู่นี่เนาะ อาจจะประมาณสิบโตสิบกว่าโตอย่างประมาณนี้เนาะอยู่บ้านเนาะ ก็ชุดนั้นเขาก็จะกินหัวอาหารกับฟางแต่ว่าอยู่นี่เขาก็จะกิน ทั่วไปเนาะพี่น้องอาจจะเล่มหญ้าส่งหญ้าสดไปจังซั่นเนาะ เล่มหญ้าเล่มยอดเขาเนาะ ก็ย่างเล่นแต่อยู่นั่นเขาก็อยู่นำพื้นที่จำกัดให้เขากินหัวอาหารเนาะกินแล้วก็นอนพี่น้องอยู่นี่เขาก็อิสระนี่จักหน่อย ก็โอเคพี่น้องคลิปนี้ส่ำนี้แหละสวัสดีครับ